หากคุณอยากเป็นสุดยอดเชฟมือใหม่ ช่วงเวลานี้เชฟกระทะเหล็กและเชฟรับเชิญจะมาเผยเทคนิคเคล็ดลับต่างๆในการทำอาหาร ให้คุณได้ลองทำตามไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะรู้ว่าคุณก็สามารถรังสรรค์เมนูชั้นยอดได้ด้วยตัวของคุณเอง
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่วงโรงเรียนกระทะเหล็กครับ แล้วก็มาถึงช่วงแห่งความสนุกสนานในการทำอาหารนะครับที่ท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกับเราได้และวันนี้ท่านจะได้ทำเมนูอะไรกับเชฟท่านไหนเดี๋ยวเราได้พบกับเขาแน่ครับแต่ตอนนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญครับ คุณเชาเชา
สวัสดีครับ
คุณทีครับ น้องเบเบ้
สวัสดีค่ะ
คุณบอลเชิญยิ้ม
สวัสดีครับ
และจากทางบ้านครับคุณแบงค์ครับ
สวัสดีครับ
และชื่อของน้องคนนี้เรียกยากมากชื่ออะไรนะครับ
น้องอาฟางค่ะ
อาฟางทำไมถึงเป็นอาฟางอ่ะ
อาฟางมาจากคำว่าอาหมวยกับฟางรวมกันนะคะ
เลยเป็นอาฟาง
ไม่น่าตั้งให้วุ่นวาย
พี่ชาวครับมีเมนูอะไรใหม่ๆมาแนะนำไหมครับ
ล่าสุดไปฮ่องกงกับญี่ปุ่นมาแต่ไปทางฮ่องกงเนี่ยเขาจะมีหมูเหม็นปลาหมึกเหม็นเป็น
อ่า ที่เป็นไม้ๆป่ะ
เป็นไม้ไม้
อ่าใช่ใช่
อร่อยมากฮะแล้วจะมีไส้มีหัวใจมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียบไม้แบบแดงมากแล้วก็
อ่า ใช่
พอพอย่างกลิ่นมันจะค่อยหอมขึ้นเรื่อยๆหอมขึ้นเรื่อยๆแต่พอทานไปปุ๊บมันก็ยังมีกลิ่นอยู่นิดนึงเป็นสไตล์เขาบอกว่าขายดีมากๆที่ฮ่องกง
ครับ อ่าฮะ อ่ะคุณทีแล้วครับธรรมดาเอ่อชอบทำอาหารอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ข้าวผัดหอยลายครับ
ฮะ
เฮ้ย
ผัดหอยลาย
หอยลายกระป๋องหรือเปล่า
หอยลายกระป๋อง
ใช่ไหม จะเอารสชาติจากตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับสุดยอดเลยเดี๋ยวไปลองทำดู
อ่ะแล้วน้องเบเบ้นะครับมีเมนูที่เราชอบทำกินไหมฮะ
ส่วนมากเวลาทำจะทำพวกแกงพวกต้มยำอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นคนที่แบบกลัวน้ำมันจะไม่ค่อยชอบทอดอะไรอย่างงี้เท่าไหร่
ครับ แล้วทุกครั้งที่ทำนี่ออกมาอร่อยเหมือนเดิมทุกครั้งไหมฮะ
ก็ก็เวลาแม่ทานก็ช้อนหนึ่งอืมอร่อยดีแล้วก็วางไว้
อ่ะมาคุยทางบ้านบ้างดีกว่าครับทั้งสองท่านนี่เป็นแฟนคลับของเชฟชุมพลเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยของเราเพราะฉะนั้นชอบอย่างไงก็ได้อย่างนั้นครับวันนี้เชฟกระทะเหล็กของเราคือเชฟชุมพล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าเรื่องเลย เมนูวันนี้คอนเซปต์คือ
ต้องเป็นคอนเซปต์อาหารไทยอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนที่ถนัดอาหารไทยชอบอาหารไทยอยู่แล้ว
ครับ ครับวัตถุดิบหลักคือ
ซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ดอาหารทะเลอ่ะบอกเมนูมาเลยพี่
เป็นห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนั่นเองครับ
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนครับ
โอเค
และวัตถุดิบสำคัญสำหรับเมนูก็มีดังนี้ครับ ซีฟู้ดใบโหระพากะทิมะพร้าวอ่อนถั่วลิสงบดเครื่องเทศหอมแดงน้ำพริกแกงคั่วไข่
ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเชิญนักเรียนกันแล้วดีกว่านะครับผมอาสี่ท่านนี้ปรึกษากันยังครับว่าจะเป็นใครดี
พี่
เข้าทางเลย
พี่ห่อหมกไหวไหม
สบาย
โอเค
สบายเชิญน้องพี
โอเคมา
ได้ครับอ่ะแล้วสองท่านนี้นะครับใครดีแบงค์หรืออาฟางครับ
อาฟางดีกว่าครับ
อ่ะเชิญอาฟางครับ
อ่าอาฟาง
ครับผมทั้งสองท่านนะครับจะมี station อยู่ข้างหลังนะครับผมใส่ผ้ากันเปื้อนได้เลยครับ
ไป
เชิญเลยครับ
ทีนี้เนี่ยขั้นตอนเราจะมาปั่นซอสก่อนนะครับเป็นซอสห่อหมกแล้วปอกผิวมะกรูดได้เลยนะครับ
ครับผม
โอเคเริ่มได้เลยครับตอนนี้ ก็ปอกอย่างนี้ไปเลยนะเอาแต่ผิวนะครับผมใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะครับ
ใช้ผิวมะกรูดประมาณสักครึ่งลูกนะครับ
ครึ่งลูกนะครับ
กระเทียมสักสี่ห้ากลีบนะครับหอมแดงสักสักสาม
ครับ
ตามได้เลยแล้วก็ขมิ้นนะครับก็ซอยนะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ
กระชาย
นะครับห่อหมกนี่ขาดกระชายไม่ได้
จำได้ไหมพี่
อะไรวางอยู่ก็ใส่ไปเลย แล้วก็มีกะปินิดนึงนะครับ
ด้วยนะครับผม
ใส่ถั่วลิสงถั่วลิสงคั่วป่นนะครับแล้วก็พริกไทย ปรุงรสด้วยน้ำปลา
น้ำปลาด้วย
นะครับน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่งนะครับ
น้ำพริกแกง
กี่ช้อน
พริกแกงแดงประมาณสองช้อนโต๊ะ
พริกแกงแดง
ช้อนโต๊ะนะครับ
ตัวนี้เนี่ยขั้นตอนเราจะมาปั่นซอสก่อนนะครับเป็นซอสห่อหมกโดยใช้น้ำมะพร้าวนะครับ
เฮ้ยใช้น้ำมะพร้าวเลย
นะมีน้ำมะพร้าวไหมมันจะมีความหอมนะครับของของเครื่องเทศที่บดไว้นะครับ
ครับ ปั่นเลยนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับวันนี้ท่านผู้ชมทางบ้าน
อันนี้ปั่นไปฟู้ดได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว
ก็มาว่ากันที่
ตัวปลาซีนี่เราจะเอาขูดเอาเฉพาะเนื้อปลานะครับ
ผมครับปั่นจนละเอียดนะครับใส่เนื้อปลาที่เราขูดออกมาลงไปนะครับ
ครับใส่ไข่
ไข่
ไข่ด้วย
ผมใส่ไข่ไข่ไก่สองฟองนะครับ
ไข่ไก่สองฟองนะครับ
แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือของกะทิ นะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กะทินั่นกะทิกล่อง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นยังไงแล้วก็ นึกถึงฝั่งนี้ด้วยนะ
เวลาปั่นเสร็จแล้วมันจะค่อนข้างจะเป็น
เนื้อเดียว
เป็นมูสอย่างนี้เลย
โอ้สมูทตี้มาก
ครับผม
อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยเราได้ซอสห่อหมกแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราขอผมขอเก็บไว้ในตู้เย็นนิดหนึ่ง
แล้วแต่ท่าน
ครับผม
เสร็จแล้วมาเตรียมพวกซีฟู้ดซึ่งวันนี้เรามีซีฟู้ดหลายชนิดด้วยกัน
เรามีเราจะไปสับเขาหั่นเขาอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าไม่
เราต้องหั่นฮะต้องหั่น
ใช่ไหมครับ
เราใส่ถ้วยเล็กๆ
อ๋อโอเค
ตอนนี้เราก็จะหั่นแค่เล็กๆนะครับ
ครับผม โอ้ย โอ้โหนี่เต็มไปด้วยเครื่องนะ
ครับ
อ่าตอนนี้ก็เอา
ตอนนี้เวลาเราแช่ไปแล้วเนี่ยมันจะเซ็ตตัวนิดหนึ่ง
ฮะ
ครับ
นะครับแล้วเราก็มาใส่
ที่บีบ
ตอนนี้เราจะเริ่มบรรจุกันแล้ว
ใช่ครับ โอเคเอาโหระพาใส่
นะครับผม
ครับ อ่ะ
นะครับ วันนี้เราก็จะบีบตรง ก้นมันก่อนนะครับ
ครับผมอ๋อแล้วก็เอาพวกเนื้อไว้ตรงกลางเนื้อ
ใส่
นะครับ
มะพร้าวลงไปนะครับ
เนื้อมะพร้าวด้วย
นะฮะ
โอ้โห
ต่อด้วยหอยเชลล์นะครับก็
หอยเชลล์
ต่างๆนะครับใส่กันให้หมดนะฮะนี่แค่เครื่องเต็มแก้วโอ้โหจัดเต็มมาก
ตัวหอย นะครับ มีกุ้งนะครับ
ครับ
หน้าซอสนิดนึง
โอ้ ต่อด้วยคราวนี้ก็เอาภาชนะนะครับผมใส่ลงไปในหม้อนึ่งนะครับกี่นาทีครับตัวนี้
ตัวนี้ผมแนะนำแปดนาที
แปดนาทีนะครับจับเวลากันนะครับจบ
แปดนาทีนะ หอมมาก
ปิดฝารอบแปดนาทีนะครับ
แง้มฝาแล้วโอ
เนี่ย้
ย
เป็นดอกไม้ขึ้นมานะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาแต่งหน้าด้วย
กะทิข้นนะครับ
กะทิข้น
ใส่ใบมะกรูด
มันจะมีใบมะกรูดนะฮะ
ครับ
โอ้โห น่ากินเลย
ดอกไม้ตกแต่งนิดนึง
ไม้นิดนึง
นะครับ
นะครับ
เรียบร้อยยังครับเชฟ
โอเค
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้
อ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้ว
เมนูห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน เครื่องเทศปั่นกับน้ำพริกแกงคั่วและน้ำมะพร้าวอ่อนจนละเอียดเป็นมูสจัดเสิร์ฟในแก้วเติมความอร่อยด้วยซีฟู้ดและเนื้อมะพร้าวอ่อนนึ่งจนสุกหอมช่างเป็นเมนูที่ประสานความอร่อยได้อย่างครบรส
เดี๋ยวเราจะให้น้องทีแล้วก็น้องอาฟางนะครับทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมกันแล้วดูกันว่าวันนี้ใครจะได้เป็นนักเรียนดีเด่นครับสักครู่เดียวครับ แต่พอนึ่งออกมาแล้วนี่สีก็เหมือนกันเลยนะน่ากินหมดทั้งสามอันเลยนะครับผมตอนนี้แต่แน่ที่สุดครับก็ต้องเริ่มจากของเชฟก่อนเชิญเลยครับพี่เชาครับมา
ครับ มา ขออนุญาตครับผม
เป็นไงบ้างครับพี่เชา
อยากจะกินแล้วลำไทยเลยล่ะขอบอกเลยมันอร่อยมากแล้วก็ที่สำคัญคือ มันได้รสชาติความเป็นห่อหมกแบบเต็มๆอ่ะขอให้คำแล้วกันหอม
โอเค
อืมอร่อยมากครับ
เป๊ครับเป็นไงครับ
อร่อยค่ะก็คือว่าช้อนแรกที่ตักตักไปนี่คือแบบเอาช้อนเข้าไปแล้วมันมันลงไม่ได้เพราะว่าเนื้อมันเยอะมากอะค่ะแล้วก็คือมีความเค็มแล้วก็น้ำก็จะเป็นน้ำมะพร้าวด้วยคือทั้งหอมด้วยแล้วก็ทั้งอร่อยด้วยอะค่ะ
ครับ อืมพูดซะผมอิจฉาเลยนะ ได้เวลาของน้องทีกันแล้วครับอ้าวแบ่งเลยนู่นนู่นนู่นอันนู้นครับไม่กล้าหยิบว่า
ครับผม เอาหน้าไม่เป็นไรหรอก
มันซุปในพิธี
มีฟองเต็มเลยอะที
กลัวติดคอ โอ้โหนะ
เป็นไงครับพี่ชาว
ของเชฟเนี่ยเหมือนว่ายน้ำอยู่กลางทะเล
แล้วนี่อ่ะ
เหมือนหนีน้ำสึนามิไง
อยาก
ตัวเป็นร้านไหมครับ
พี่บอลครับเฮ้ยทำไมไม่หมดธรรมดาธรรมดาต้องหมดดิ
อร่อย ยังหาไม่ได้สักคำเลยแหละอร่อย คือจะบอกว่า รสชาติเขามันขาดเยอะเออมันไม่มีความเผ็ด มันมันออกมันหวานไปนิดนึงเหมือนใส่น้ำมะพร้าวเยอะอะ
เดี๋ยว
ไม่เข้มข้นครับ
นี่
นี่
ผมกำลังงงอยู่
ใบมะกรูด
ใช่
คุณเล่นใส่ทั้งใบเลยอ่ะ
เขาให้ใส่โหระพา พี่ใส่ใบมะกรูดเป็นใบเลยพี่กำลังงงอยู่ว่า
มันจะได้ มันจะได้ไม่ซ้ำใคร
อ๋อ
อ๋อฉีกแนว
ครับผม
ขอรับฟังเลยแล้วกัน
มาแล้วแบบนี้ต้องฟังเลย เบียดกันเลยสองคนนี้เบียดกันเลยตัดสินลำบากแล้วคณะกรรมการตัดสินลำบากแล้ว
โอ้ยากเลยนะ อร่อยอร่อยโหดตัดตัดสินลำบากเลย
เพราะว่า ให้ทำห่อหมกทำเป็นซุปมากันหมดเลยคนทำมันฉู่ฉี่ตรงนี้ผมว่าวันนี้ตัดสินลำบากแล้ว
อ่ะมาที่เพื่อนเขาดีกว่าน้องแบงค์ว่าไงครับ
ก็ โอเคครับก็แต่ยังไม่เป็นเกาะตัวเป็นก้อนอย่างที่เราบอกจริงๆครับคือมันยังออกเป็นเหลวๆแต่ก็ดีของคุณทีนิดนึง
อ่ะ ครับ ครับครับผมเอาล่ะก็ได้ชิมกันไปหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันแล้วล่ะทีกับอาฟานะครับผมใครจะได้เป็นนักเรียนดีเด่นและได้รับใบประกาศนียบัตรจากโรงเรียนกระทะเหล็กไปในวันนี้ครับ จะได้รู้กันแล้วนะครับว่าระหว่างน้องทีกับอาฟางใครจะได้รับใบประกาศนียบัตรไปในวันนี้ <laughs> อ่ะพี่ชาวครับให้ใครครับ
ให้เธอเนี่ยมันไม่ค่อย happy ให้น้องทีจะดีกว่าครับผม
อ่า
ทีไปฮะ
น้องทีได้ไปแล้วนะครับผมคะแนนจากพี่ชาวได้เลยครับ
อาฟางค่ะ
บอกแล้วว่าร้าย ตัวเล็กนี่มันร้าย
พี่บอลครับ
อาฟางครับ
เอาละครับเหตุการณ์นี้แล้ววันนี้จะเสมอไหมนะครับต้องมาถามที่คุณแบงค์เลยให้ใครครับ
อาฟางครับ
อาฟางครับผมเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นักเรียนดีเด่นของเราก็ได้แก่น้องอาฟาง และก็ต้องขอขอบคุณเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยเชฟชุมพลมากๆครับขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆเราทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทางเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับสร้างสรรค์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นแฟนคลับครับสมัครกันเข้ามาเลยนะครับผมคุณจะได้มีโอกาสมาร่วมสนุกแบบนี้กับเราในทุกๆอาทิตย์นะครับวันนี้วัตถุดิบทั้งหมดเราก็จะมอบให้กับมูลนิธิดวงประทีปเช่นเคยครับเวลาหมดแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ